ที่เราอาจต้องเริ่มต้นมาดูสภาพคล่องตรวจสอบค่าใช้จ่ายความรับผิดชอบว่าเรามีเรื่องอะไรบ้างถ้าเป็นไปได้ต้องโอนย้ายความเสี่ยงเราลองมาดูนะครับ สุขภาพทางเงินของเรา พร้อมขนาดไหนเราวัดเป็น5ระดับระดับแรกเรามีเงินสดมีทรัพย์สินเพื่อการลงทุนมากอยู่ได้อย่างสบายไหมถ้าใช่เราจะอยู่ที่ลำดับแรกที่เราสามารถรับได้ทุกสถานการณ์ระดับที่2เรามีเงินเก็บมีทรัพย์สินเพียงพอกับค่าใช้จ่ายและเป้าหมายที่สำคัญถ้าเหตุการณ์เกิดไม่นานเรายังพออยู่ได้เรายังสามารถจัดการเรื่องต่างๆถ้าเราอยู่ในระดับที่3สภาพคล่องอยู่ได้สัก 3-6 เดือนมีประกันมีการโอนย้ายความเสี่ยงไว้พอสมควรแล้วหากเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นเราน่าจะอยู่ได้ถ้า3ระดับนี้เราน่าจะอยู่ได้อย่างไม่กังวลมากนะแต่ถ้าเราอยู่ในระดับที่มีสภาพคล่องไม่มากจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือซึ่งหลายๆคนในสังคมณปัจจุบันนี้อาจจะอยู่ที่ระดับอาจต้องเริ่มระวังต้องเริ่มวางแผนให้ดีๆว่าเราจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้อย่างระดับสุดท้ายอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายไม่มีสภาพคล่องมีหนี้สินมากจะจัดการเราคงรอเงินช่วยเหลือ 5,000 จากรัฐซึ่งบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้อันนี้เราจะจัดการกับมันยังไงอยากจะถามพวกเราว่าเรามีสุขภาพทางการเงินอยู่ในระดับไหน